จะให้ราคาแก้วน้ำแก้วนี้เท่าไหร่อ่ะให้ราคาแก้วน้ำแก้วนี้เท่าไหร่คะ แก้วของมิกเองมันไม่ใช่มือหนึ่งหรอกนะ มันเป็นมือสองอะนะ แต่ว่ามันเป็นแก้วที่มิกใช้ไปแล้ว <laughs> แล้วก็มีงานอาร์ตงานศิลปะที่แบบโหเป็น artist ที่มีชื่อเสียงออกแบบด้วยนะคะ แล้วคุณภาพก็ดีเพราะว่า Starbucks เป็นคนผลิต อืมอ่ะพี่อาร์จะซื้อในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ พี่เต่าให้พันหนึ่งอ่าพี่ เอ่อ พี่กิษกฤษณะพี่พิมพ์ชื่อเล่นมาแล้วใช่ไหมพี่ป๋อมใช่ไหมคะ หรือว่าพี่อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวมิกจะไปทบทวนชื่อพี่นะ ให้พันห้านะคะ พี่หน่อให้สี่ร้อยนะ พี่เล้งหรือเปล่าคะ ให้ห้าร้อยพี่หนึ่งให้ห้าร้อยพี่เต้ให้พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ พี่บ้านให้หกร้อยอ่ะ พี่ป้อม อ่า ใช่เห็นไหมคุ้นๆนะนะคะ พี่นกให้ห้าร้อยอ่ะ พี่เจษเออใช่มิกยังไม่ได้ไปทบทวนชื่อพี่ๆนะคะ อ่ะ ราคาในใจมิกคือเท่าไหร่รู้ไหม ราคาในใจมิกคือ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ นี่ เพราะว่ามันเป็น limited edition นะคะพี่ๆ แก้ว Starbucks เนี่ย ถ้าดีไซน์เนี้ยมันถูกขายหมดนี่พี่ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมว่าพอเป็นของของเรา แล้วเราเป็นคนที่มีอำนาจในการขาย เราจะตั้งราคาสูง แต่คนที่ซื้อเป็นไง มี มีไม่กี่คนเองใช่ไหมคะ ที่ให้ราคามากกว่าหลักพันบาท ส่วนใหญ่ให้ราคาหลักร้อย เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ มันคือฉันเป็นมนุษย์ ของของฉันดีที่สุดเสมอ ของของฉันมีคุณค่าที่สุดเสมอ แล้วฉันจะตีราคามันแพงกว่าคนที่มองในมุมที่เขาจะซื้อ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะ ไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อขายหุ้นนะคะ ถ้าเรามีหุ้นในมือใช่ไหมหุ้นมันขึ้นอยู่ เราก็อยากจะให้มันขึ้นต่อ เพราะเรารู้สึกว่ามูลค่ามันไปได้มากกว่านี้ เราก็จะยังไม่ขายนะ ถ้าเรายังไม่มีหุ้นในมือ เดี๋ยวเรารอมันลงมาตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยเข้า เพราะเราตีมูลค่ามันน้อยลงไง ด้วยความที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ ใช่ไหมคะ เนาะ กับเรื่องอื่นก็เหมือนกัน อย่างเช่นเวลาเราไปซื้อของเหมือนที่มิกยกตัวอย่างแก้วใบนี้นะ ถ้าพี่เป็นคนขาย เวลาเราตั้งราคาบางทีมันโอเวอร์สูงเกินไป ไม่มีคนซื้อ แสดงว่าเราติดกับดัก Endowment Bias อยู่นะจ๊ะ โอเคนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ หุยมันมากเลย สองอันสุดท้ายแล้วนะคะ ยิ่งเรียนยิ่งเข้มข้นเลยนะวันนี้ นะคะ อันสุดท้าย อัน อันรองสุดท้ายนะคะ Regret Aversion Bias นะ Regret Aversion Bias นะคะ จะ ตรงกันข้ามกับ Loss Aversion เมื่อกี้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ Regret Aversion คือเราเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยชอบความรู้สึกที่เราพลาด ใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกว่า เราไม่ชอบอาการตกรถอะไรแบบนี้เป็นต้น นะคะ แล้วก็จะไม่ชอบความรู้สึกที่ว่าถ้าสมมติพี่ถ้ามันลบปุ๊บแล้วพี่รีบขายแล้วถ้ามันขึ้นทำยังไงอันนี้คือ regret เหมือนกันความรู้สึกว่าตัดสินใจผิดพลาด นะคะ อันเนี้ยจะเป็นคนที่เวลาลบแล้วถือเก่งทนแดงเก่ง เพราะว่าอะไรเพราะถ้าพี่ขายตอนนี้แล้วมันลบแล้วถ้ามันในอนาคตมันขึ้นล่ะ ใช่ไหมพี่ก็จะรู้สึกเสียดายไงทำไมเราขายตอนมันลบอ่ะ ใช่ไหมเราก็เลยถือมันไปเรื่อยๆสรุปลบหนักกว่าเดิม ใช่ไหมคะ พอมันเขียว เขียวแป๊บนึงก็เป็นไง ออกแล้วเพราะกลัวจะรู้สึก เสียใจผิดพลาดว่าก็นี่ไงมันบวกแล้วตอนนั้นมันบวกทำไมเราไม่เก็บอ่ะ ใช่ไหมเราจะรอให้มันลบหรอแล้วเราค่อยเก็บ ฉะนั้นคนที่เป็น Regret Aversion Bias นะคะจะทนแดงได้ยาวมากแต่ทนเขียวไม่ได้เลยเขียวปุ๊บรีบขาย ไหนใครเป็นบ้าง โอ้โห พี่อาร์มให้สิบพี่จักรพันธ์ให้สิบ จุกจุก เต็มเต็มเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่ติด bias นี้เนี่ยนะคะมันจะทำให้เราอะ เวลาเราบาดเจ็บอะ เวลาเราเสีย เราขาดทุนเยอะ มาก ดีไม่ดีล้างพอร์ตเลย ดีไม่ดีหายไปครึ่งหนึ่ง แต่เวลาเราบวก <laughs> บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่ก็ปิดแล้วมิกเพราะพี่กลัวมันแบบถ้ามันลงไปลบอีกพี่จะรู้สึกเสียใจว่าแบบก็เมื่อกี้มันบวกแล้วทำไมไม่เก็บอ่ะ ใช่ปะเวลาบวกบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาลบลบห้าสิบลบเจ็ดสิบลบแปดสิบ แบบนี้มันจะรวยได้ยังไง ใช่ไหมคะ นะโอ้อันนี้คนเป็นเยอะมากนะคะพี่เต่ายังเป็นเลยพี่ไก่ก็ยังให้คะแนนตัวเองเยอะนะพี่ป้อมก็ให้ตัวเองเยอะเหมือนกันนะพี่ประกรณ์ก็เป็นเยอะนะคะพี่หนึ่งก็เยอะนะคะพี่เจษก็เยอะนะ ศัพท์ในวงการคือเทรดหาค่ากาแฟทนเขียวๆไม่ไหวใจมันบาง อย่าตกหลุมพรางความเป็นมนุษย์ แต่อย่างที่มิกบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่เป็น และเป็นเรื่องที่มัน common ซะจนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่มิกมานั่งพูดตรงเนี้ย พี่หลายคนเป็นเหมือนกัน ก็เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ นึกออกใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกตบตีตัวเองเวลาเราตัดสินใจผิดพลาด เวลาเขียวนิดนึงเราเลยปิด แต่เวลาแดงอะ เราก็ไม่อยากปิดขาดทุน เพราะขาดทุนเท่ากับ ผิดพลาด เราก็ทนอยู่อย่างนั้นน่ะ ถ้ามันกลับมาก็ดีอะสิ แต่บางอันมันก็ไม่กลับมาเลยอะใช่ไหมคะ แล้วไอ้ที่เก็บบวกบวกมาทีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ มันจะ cover ไอ้ที่มันไม่กลับมาเลยได้ไหมอะ ใช่ไหมคะ มันก็อาจจะไม่ได้ เนาะ เหมือนปลอบใจตัวเอง เออ นะคะ แก้ยังไงครับ ก็รู้ให้ทันว่า อ๋อ มันเป็นแค่เพราะเราไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองหรือเปล่า อย่างแรกที่มิกจะแนะนำเลยคือวาง เอส แอล ค่ะ วางจุดที่เราจะ cut loss ไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาถึงตรงนี้ พี่จะไม่ถือต่อไปแล้ว เพราะมันติดลบเยอะเกินไปแล้วไปหาโอกาสใหม่ดีกว่า นะ การวาง เอส แอล มีการวางได้หลายรูปแบบนะ มันมีการวิเคราะห์ได้หลายแบบ อันนี้มิกจะไม่สามารถให้คำแนะนำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ในคอร์สที่ใช้เทคนิคเดียวกันกับมิก อันนี้มิกก็จะแนะนำวิธีการวาง stop loss ให้ได้ โอเคไหม นะคะ ฉะนั้นวาง เอส แอล ไปเลย ทำให้มันเป็นระบบไปเลย ถึงแม้ติดลบ มันก็ลบในเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนี่ ใช่ไหมคะ แล้วเวลามันบวก อ่ะ เราไป ที พี ตามแผนของเรานะ ไป cash out ตามแผนของเรา เราก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าๆกัน หรือมากกว่า อย่างเงี้ย สุดท้าย overall แล้วพอร์ตบวกก็คือเยี่ยม นะ แค่นั้นเองนะคะ อ่า พี่เต่าบอกพอมาเรียน Elliott Wave กับมูมิกทนได้แล้วครับ เออ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ พี่วากรบอกว่าเลื่อน เอส แอล เร็วเกิน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่พอเรารู้ตัวแล้วเราก็ต้องไปปรับเนาะ ไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงวิธีการเทรดการลงทุนของเรานะคะ อ่า พี่ป้อมบอกขอบคุณครับ อ่า ยินดีมากๆค่ะ มา พร้อมที่จะไปอันสุดท้ายแล้วเนาะ อันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายของค่ำคืนนี้ของเรา เราก็อย่าเพิ่งไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมิกจะมีเรื่องที่จะแจ้ง มีเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นด้วยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ๆ ให้เวลาพี่ๆ ระหว่างที่มิกคุยและเมาท์มอยนะคะ พี่ๆที่อยากได้เสื้อนะ ให้พิมพ์เอ่อสรุปไลฟ์นี้เข้ามานะคะ ใครที่เป๊ะปังที่สุดเนี่ยมิกจะส่งเสื้อไปให้นะ อ่ะ อันสุดท้ายนะคะ Affinity Bias นะ Affinity Bias นะคะ คืออะไรนะคะ มันคือ ความเชื่อ ล้วนๆ ความเชื่อในการให้มูลค่าอะไรบางอย่าง อย่างเช่น อ่ะ ยกตัวอย่างความเป็นสาว ความเป็นสาวน้อยแล้วกันนะคะ พี่ๆผู้หญิงก็อาจจะมีคนเป็นเหมือนกัน น้องเนี่ยชอบซื้อกระเป๋า เป็นคนที่แบบ รถไม่ซีเรียสว่าต้องขับรถอะไรบ้านไม่ซีเรียสว่าต้องอยู่ยังไง แต่เป็นคนชอบกระเป๋ามาก กระเป๋า luxury อะนะ แต่มิกก็ไม่ได้มีเยอะนะ มีบ้างกรุบกริบนะคะ พอฉันชอบกระเป๋าเท่านั้นแหละ ฉันก็เลยรู้สึกว่าเวลาฉันจะลงทุนในหุ้นเนี่ย ฉันซื้อ แอล วี เอ็ม เอช <laughs> เพราะว่า แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยนะ เป็นเจ้าของทั้งหลุยส์วิตตอง ทั้ง Dior ทั้ง Tiffany and Co Bulgari Celine นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อันนี้คือ ไม่ได้เลือกเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่ดีที่สุดในตลาดอะนะ แต่ซื้อเพราะว่า ก็อยากเป็นหุ้นส่วนบริษัทที่ขายของที่เราชอบอะค่ะ <laughs> นะ อันเนี้ยคือ Affinity Bias นะคะ เออ เคลียร์ไหม อย่างพี่บางคนอาจจะชอบรถ อ่ะ พี่อาจจะไปลงทุนบริษัทรถ อ่ะ สมมติพี่ชอบ เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วพี่ไปซื้อหุ้น บี เอ็ม ทั้งทั้งที่หุ้น บี เอ็ม นี่ตอนนี้การเติบโตถ้าเทียบกับรถยนต์ที่เป็นรถแบบ เอ่อ รถไฟฟ้าของ เทสลา มันสู้ไม่ได้เลย แต่พี่อะ พี่ชอบ บี เอ็ม อะ พี่เป็น บี เอ็ม fan you know I'm their top fan you know <laughs> พี่ก็เลยเลือกลงทุนใน บี เอ็ม อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือ Affinity Bias ให้คุณค่ากับความเชื่อความชอบของตัวเรามากกว่าผลตอบแทนที่ผลิตภัณฑ์นั้นๆจะสามารถให้ได้ โอเคไหมคะ ลงทุนเพราะแค่อยากเป็นเจ้าของล้วนๆ ถามว่าลงทุนแค่เงิน อ่ะสมมติหนึ่งล้านบาทไทยเนี่ยแหละ ซื้อ แอล วี เอ็ม เอช อะ ได้หุ้นมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ แหม นะ เรียกตัวเองเป็นเจ้าของ <laughs> มันก็ใช่แหละ มันก็เป็นเจ้าของแหละ แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไปไม่มีปากเสียงอะไรกับเขาเลยอะนะคะ เวลาที่ประชุมอะนะคะ เออ เนาะ <laughs> ฉะนั้นนะคะ เออน้องก็เป็นนะคะ บางทีเราก็เลือกเออบริษัทที่เราชอบนะคะ แต่บางทีก็ต้องเตือนตัวเองนิดนึงว่าถ้าเราเอาเงินเนี่ยไปลงในความไร้สาระแบบนี้ เอาแต่ความรู้สึกว่าก็ฉันแค่ชอบ product เขาอะแค่ฉันอยากเป็นเจ้าของบริษัทนี้ด้วยอะนะคะ เราจะไม่มีเหลือเงินไปลงทุนในตัวที่มันมีโอกาสในการทำกำไรได้สูงกว่า โอเคนะ <laughs> เอออยากเป็นเจ้าของนะ ขอนิดนึงอะไรประมาณนี้ ไหน ขอดูหน่อยนะคะ ว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นเมื่อกี้มียกตัวอย่างเป็นแบบเหมือนบริษัทเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะติดก็คือประเทศ นะอย่างเช่นบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอ๋อประเทศไทยของเรานั้นดีที่สุดแล้วค่ะน้องไม่มีใครดีกว่าประเทศเราได้แน่นอนนะงั้นพี่พอร์ตพี่หุ้นไทยเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนกลับกันพี่รู้สึกว่าประเทศเรามันเติบโตไม่ได้เรามิกงั้นพี่ไปเลยนู่นอเมริการ้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าเพราะอารมณ์ไหมเป็นเพราะ bias ไหมนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยกระจายความเสี่ยงได้ไม่ดี โอเคไหม นะ อ่ะ ให้กันสูงอยู่นะพี่อาร์มให้แปดนะพี่หนอให้เก้า อ่า พี่เต่าให้ห้า โอ้พี่หนึ่งให้ตัวเองศูนย์ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะเก่งมากเลย นะ พี่จักรพันธ์ให้เก้าพี่เต้ให้แปดนะพี่เจษให้หก โอเค ยอดเยี่ยมนะคะ ใครที่นั่งสรุปไลฟ์แล้วกำลังพิมพ์อยู่นะคะสามารถพิมพ์สรุปเข้ามาได้เลยระหว่างนี้นะคะมิกขออนุญาตประชาสัมพันธ์หนึ่งเรื่องนะคะก็คือว่ามุกมิกเนี่ยนะคะ เปิดช่อง YouTube แล้วนี่ไปสามารถ subscribe ได้เลยนะคะมิกขออนุญาตส่งลิงก์นะคะให้พี่ๆ ไป subscribe มิกได้เลยนะแล้วก็พวกไลฟ์ต่างๆนะคะที่มิกไลฟ์มาในอดีตเนี่ยมิกก็จะเอามาโพสต์ลงใน YouTube ช่องนี้นะเพื่อที่เวลาพี่ๆไปตามดูไลฟ์ย้อนหลังเนี่ยนะคะจะได้สามารถหาดูได้ง่ายขึ้นนะเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะแล้วก็ในอนาคตถ้ามีไลฟ์อะไรมิกก็จะไลฟ์ไปสองช่องทางเลยนะคะก็คือช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วยดีไหมแล้วก็แอบกระซิบนิดนึงว่านะคะอย่างช่วงแบบปลายปีอย่างเงี้ยมิกมี plan จะไปเที่ยวกับครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมิกก็จะ ถ้าเกิดว่ามันแบบเออน่าสนใจมีเวลาว่างที่จะทำให้นะคะมิกก็จะพยายาม vlog นะแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาให้พี่ๆดูนะพี่จะได้รู้สึกว่าเออสนิทกับมิกมากขึ้นนะได้เห็นการเติบโตและพัฒนาการของชีวิตของมิกด้วยนะคะอ่ะ แล้ว TikTok อ่ะมีด้วยไหมอ่ะแอดมุกมิลินเก้าห้าเหมือนกันค่ะทุกอย่างของมิกจะแอดมุกมิลินเก้าห้าถ้าเป็นตัวแอดนะ ไอ จี TikTok YouTube แอดมุกมิลินเก้าห้าหมดเลยค่ะ โอเคนะ อ่าเย้ไป subscribe โลดครับนะคะอ่า พี่เจษบอกหาจุดอ่อนตัวเองให้เจอและหาวิธีแก้จุดอ่อนใช่ยอดเยี่ยมมากแล้ววันนี้มิกหวังว่ามิกจะช่วยพี่ๆทุกคนนะหาจุดอ่อนของตัวเองให้เจอ เจอยัง เจอไหมนะคะ อ่ะมิกส่งลิงก์ไปแล้วนะเดี๋ยวส่งให้อีกรอบนะคะเผื่อว่าลิงก์โดนดันขึ้นไปนะคะสามารถกดลิงก์นี้แล้วเข้าไป subscribe ได้เลย นะคะ อ่ากด sub เรียบร้อยแล้วกดติดตามแล้วดีเลยอ่าว้าวนะคะ subscribe แล้วขอบคุณมากๆค่ะกดติดตามแล้วโอเคนะคะ อ่ะทีนี้หลังจากนี้เรามา คิว แอนด์ เอ กันดีกว่าระหว่างรอเอ่อเพื่อนๆนะคะที่จะส่งสรุปมานะมิกเอา channel นี้ออกก่อนนะคะ อ่ะ มาตอบคำถามแรกนะคะ พี่จักรพันธ์บอกว่าคุณมิก มีแนะนำตั้งแต่พื้นฐานสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเรียนรู้เทคนิคไหมว่าดูคลิปไหนก่อนจาก step ศูนย์ไปครับ มิกมองว่าการที่ จะ เขาเรียกว่าอะไรเริ่มจากศูนย์ไปร้อยอ่ะนะศูนย์ของแต่ละคนมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่เดียวกันนะเหมือนเวลาเราขึ้นเขาอ่ะนะเวลาเราขึ้นเขาถามว่าทางขึ้นเขามีทางเดียวไหมก็ไม่นะแต่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือข้างบนยอดเขาใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นและมันไม่ได้มีขั้นตอนกระบวนการที่ต้อง fix ขนาดนั้นว่านะเออพี่ต้องเข้ามาทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าเกิดว่า fix แบบนั้นอะคนที่เข้ามาเจอ step ศูนย์แล้วไม่ได้ชอบ way เนี้ยมันจะทำให้พี่ไปต่อไม่ได้เลย พี่ไม่ joy มันไม่สนุก ฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นคือหาจุดที่เรารู้สึกสนุกและทำมันต่อไปได้แล้วมันจะทำให้พี่รู้เองว่าเฮ้ยเราสนุกกับมันแล้วแล้วเราอยากทำอันนี้ต่อเราจะไปต่อในทางนั้นแล้วเราจะไปต่อแบบนี้เรื่อยๆแล้วเราจะมีเส้นทางของตัวเอง นึกออกใช่ไหมคะเพราะบางทีถ้ามิกบอกเส้นทางของมิกอะพี่จักรพันธ์อาจจะไม่ชอบก็ได้ เส้นทางของมิกคือพี่ๆที่ดูในสัมภาษณ์เนาะอาจจะเห็นนะว่ามิกจริงๆเริ่มมาไม่นานนะคะเริ่มมาจาก ช่วงโควิด นะแต่ทำไมวันนี้มิกเก่งขนาดนี้เส้นทางของมิกคือมิกชั่วโมงชั่วโมงบินเยอะไงวันหนึ่งเนี่ยมิกอยู่กับกราฟมิกอยู่กับหนังสือมิกอยู่กับการ test กับการเทรดต่างๆเนี่ยสิบถึงสิบสองชั่วโมงต่อวันมิกบอกให้พี่ทำแบบนี้ได้ไหม พี่อาจจะมีงานประจำที่พี่ไม่สามารถทำสิ่งนี้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวันแบบมิกก็ได้นึกออกใช่ปะ นะคะฉะนั้น เริ่มด้วยความสนุกเริ่มด้วยความชอบแล้วมันจะทำให้เราไปต่อได้ อาจจะไม่ต้องเร็วเท่ามิกแต่อย่างน้อยวันนี้เราเก่งกว่าเมื่อวานก็พอแล้วซึ่งวันนี้ทุกคนเก่งกว่าเมื่อวานแน่นอน ตอนนี้พี่ในเวอร์ชั่นนี้เก่งกว่าตัวเองในวันนี้ตอนหนึ่งทุ่มด้วยซ้ำก่อนที่เราจะมาเจอกันในไลฟ์นี้ ใช่ไหมคะ เออ นะแค่เนี้ยเพียงพอแล้ว แล้วเดี๋ยวมันจะมีมีทางให้เราไปต่อเอง นะคะ พี่เต่าบอกว่าใจร้อนหัวร้อนจนบางครั้งทำให้พอร์ตเสียหายบางทีก็รู้ตัวบางทีไม่รู้ตัวแบบนี้พอจะมีวิธีแก้ไหมคะวิธีแก้คือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ยากพยายามหาระบบเทรดที่มันเป็นระบบที่เราไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปตัดสินใจเยอะ นะ สำหรับคนที่รู้ตัวว่าควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ ต้องหาระบบเทรดที่มันเป็นระบบแบบจริงๆ ที่เราไม่สามารถเถียงกับมันได้ว่าฉันจะทำอีกแบบหนึ่งเพราะระบบมันให้ทำแบบนี้ นะคะ อ่า ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามา subscribe เอ่อ YouTube ของมิกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงวิดีโอที่ไลฟ์ย้อนหลังให้เนาะ นะอ่ะ สวัสดีค่ะพี่โจอ่ะพี่โจเพิ่งเข้ามานะคะยินดีต้อนรับนะคะ ติดตามแล้วครับอ้าวช่องของผมทำเพลงชื่อ Boso Music อ่าพี่ๆสามารถไปติดตามช่องของพี่เต่าได้นะคะ เขาเป็น สมาชิกสังคมเทรดเดอร์และนักลงทุนของเรานะคะนี่อ่ะ นะ Boso Music นะคะสามารถไปติดตามได้นะคะ ช่องของพี่เต่านะขอบคุณครับเห็นภาพเลยครับทำไม่ได้แล้ว สิบสอง ชั่วโมงมีงานประจำไปแล้ว แปด ครับอ่าจริงด้วยแต่ละคนมีสไตล์ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ นะคะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำยินดีมากๆค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ วันนี้เนาะอย่างที่มิกบอกว่ามิกรู้สึกดีใจที่พี่ๆเข้ามานั่งอยู่กับมิกในวันนี้นะคะ เสียสละนะวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยตอนดึกเนี่ยมานั่งเรียนกับมิกนะคะมิกก็หวังว่า session นี้ที่เราได้อยู่ด้วยกันประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยสองชั่วโมงเต็มๆนะคะสองชั่วโมงกับอีก จะสิบนาทีเต็มๆแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆไม่มากก็น้อย แล้วก็หวังว่ามิกจะช่วยให้จุดเริ่มต้นของพี่ๆเนี่ย ไปถูกทางนะว่าตอนนี้เราติดเรื่องไหนแล้วเราจะต้องเริ่มแก้เรื่องอะไรนะคะ แล้วเราจะต้องเห็นภาพตัวเองในอนาคตอะไร อะไรที่มันไม่ดีให้เอาออก ไม่ใช่ว่าในอนาคตในสิ่งที่เราต้องการจะทำมันไม่ใช่ว่าทำแค่สิ่งที่ใช่นะ ทำสิ่งที่ใช่อะถูกต้องแล้วค่ะ แต่สิ่งที่ไม่ใช่เราก็ต้องหยุดทำด้วย เพราะถ้าเราทำสิ่งที่ใช่ควบคู่ไปกับสิ่งที่ไม่ใช่สุดท้ายเป็นไง ไม่ถึงฝั่งฝันสักทีมันเหมือนมีแบบโซ่ตรวนลากไว้อยู่อะใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องเลือกทำในสิ่งที่ใช่และทิ้งในสิ่งที่ไม่ใช่ด้วย มันถึงจะได้สัมฤทธิ์ผลเป็นอย่างดี โอเคไหมคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มอีกหนึ่งเรื่องก็คือรุ่นสามของมิกเนี่ยนะคะ Elliott Wave on the Go เนี่ยนะ เปิดรับสมัครแล้ว เพราะว่ารุ่นสองนี่เต็มเอียดแล้วนะคะ แล้วรุ่นสามเนี่ยล้นมาถึงรุ่นสามแล้ว แล้วรุ่นสามเนี่ยเต็มไปประมาณ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะวันที่ สิบเอ็ด มกราคมจะเป็นวันแรกที่เริ่มเรียนนะคะ ใครที่สนใจเล็งไว้อยู่แล้วว่าจะลงเรียนในรุ่นสามเนี่ยให้รีบลงเลยมิกบอกก่อนนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆทักเข้ามาลงทะเบียนเรียนแล้วเรื่อยๆนะ ก่อนที่ที่พื้นที่จะเต็ม ซึ่งจริงๆถ้าเป็นแพ็กเกจ Silver กับ Gold ที่เป็นห้องเรียนทฤษฎีกับห้องเรียนวางแผนเทรดอะ อันนี้มิกรับได้ไม่จำกัดนะคะ แต่ว่าห้อง Platinum เนี่ยที่จะมี Training Room ที่มิกจะมานั่งแบบเออให้พี่นับ wave ให้มิกดูแล้วมิกจะนั่งแก้ wave ให้ทีละอันเนี่ย อันเนี้ยรับได้จำนวนจำกัด เพราะไม่งั้นถ้าเยอะเกินไปมิกจะโฟกัสกับพี่ๆได้ไม่มากพอ โอเคไหมคะ ไหน ไม่เห็นมีใครพิมพ์สรุปมาเลย มีใครพิมพ์สรุปมาไหมเนี่ย วันนี้จะไม่ได้แจกเสื้อเหรอ <laughs> อุตส่าห์เตรียมเสื้อมาแจกนะเนี่ย เตรียมไว้ในใจนะคะ อ่ะ ฉันเป็นมนุษย์ขอบคุณมากครับนะคะขอบคุณมากทำให้รู้จักตัวเองดีขึ้นมากเลยครับ เลอค่ามากอ่ายินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่สละเวลามาให้ความรู้ดีๆ ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยความสุขครับสาธุขอบคุณนะคะ อ่ะพี่ต้องไปย้อนอีกรอบขอบคุณมากค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ทำให้บางเรื่องกระจ่างมากขึ้นอ่ายินดีมากๆเลยนะคะอ่ะขอบคุณมากครับที่ช่วยกระชากให้เข้าร่องเข้ารอยทรงคุณค่ามากอ่ะชอบคำว่ากระชากมากเลยนะคะอ่ะคุ้มค่ามากๆทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นเออนะคะ ต้องให้ครบไหมครับจำได้ไม่หมดช่วงแรกๆไม่ได้จดเลย ต้องครบสิ ต้องครบสิ คำว่าสรุปอะคือเพื่อนที่ไม่ได้เข้าไลฟ์อะแล้วมิกเอาโพสต์สรุปของพี่ไปโพสต์หน้าเพจอะพี่เขาเพื่อนเขาต้องสามารถเข้าใจจากสรุปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้ามาฟัง <laughs> เยอะมากค่ะ อ่ะขอบคุณครับ โอเคนะ แสดงว่า ไม่มีใครสรุปมานะคะไลฟ์นี้งั้นไม่เป็นไรนะไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์ที่ไม่มีสรุปต้องเข้ามาดูวิดีโอเต็มเท่านั้นนะคะ <laughs> กรี๊ดแล้วหนึ่งขอย้อนดูก่อนอ่ะได้เลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆมีวันที่ดีนะคะ พี่ที่อยู่ใน training room เนาะก็เอ่อเจอกันกับมิกพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะมิกจะส่งลิงก์ซูมให้แล้วเจอกันในห้องซูมนะคะแล้วมิกก็จะเอ่ออัดวิดีโอไว้ให้ด้วยสามารถกลับมาย้อนดูได้ ส่วนใครที่อยากจะลงทะเบียนเรียนรุ่นสามนะคะ ในวิดีโอ outro ของมิกจะมีตารางเรียนรุ่นสามขึ้นไว้ให้นะคะ สามารถอยู่รอดูตารางเรียนได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจทักเข้ามาในเพจ โอนบัญชีบริษัทเท่านั้น ถ้าเกิดบัญชีส่วนบุคคลไม่ใช่บัญชีของบริษัท Technical Analysis Thailand ไม่ใช่มิกแน่นอนนะคะ มิจฉาชีพแน่นอน โอเคไหมนะคะมุมิกไม่รับฝากเทรด ไม่รับฝากลงทุน ไม่ขายฝันใดๆทั้งสิ้น ค่าคอร์สรับแค่ผ่านบริษัท Technical Analysis Thailand เท่านั้น ชื่ออื่นไม่ใช่ โอเคไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆ มีวันที่ดี มีคืนที่ดี แล้วก็มีเอ่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีนะคะ Have a good night and have a good weekend ค่ะ บ๊ายบาย มิกไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไป subscribe ด้วยนะคะใน YouTube บ๊ายบาย บ๊ายบาย